สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้คือคลิปแนวทางของฮานอยนะคะ ทั้ง 4 ฮานอยประจำวันที่ 6 มิถุนายน 65 นะคะ เฉพาะกิจตัวเด่นก็คือ 1 กับ 4 ตัวรองก็คือ 2 กับ 5 เนาะ 1 ก็ 1 1 รูดเอาเด้อ แต่เราก็เลือกเอา 1 1 1 3 1 5 1 7 1 9 4 0 4 2 4 6 4 7 4 8 2 0 2 2 2 4 2 6 2 8 5 1 5 3 5 5 5 7 5 9 3 5 1 1 5 7 1 7 9 3 1 7 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ เข้า 3 ตัวตรงๆทีเทิดเนาะ ต่อไปเป็นพิเศษ พิเศษตัวเด่นก็คือ 8 กับ 1 นะคะ ตัวรองก็คือ 0 กับ 3 เนาะ กับ 8 ก็ 8 3 8 5 8 7 8 8 1 1 1 5 1 6 1 7 0 2 0 5 0 7 0 8 3 2 3 4 3 5 3 7 3 ตัวก็ 4 0 7 1 8 5 3 0 8 0 8 5 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นปกติ ตัวเด่นก็คือ 0 กับ 3 เนาะ ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 0 0 1 0 2 0 3 0 4 0 5 ขาดแต่ 06 เนาะ กับ 08 ก็ให้รูดตัวเด่นเอานะ 3 ก็ 3 0 3 2 3 5 3 6 3 8 3 9 3 3 1 0 1 4 1 6 1 7 1 8 1 9 4 0 4 2 4 4 4 6 4 7 4 9 7 0 2 9 0 5 7 1 4 แล้วก็ 416 เนาะ ต่อไป VIP VIP ตัวเด่นก็คือ 2 กับ 5 นะคะ ตัวรองก็คือ 1 กับ 4 2 0 2 1 2 4 2 5 2 7 5 0 5 1 5 2 5 4 5 7 1 0 1 2 1 4 1 5 1 7 4 0 4 1 4 2 4 5 4 7 3 ตัวก็ 7 4 0 2 5 7 4 2 7 0 2 7 เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีทั้ง 4 แนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้เนาะ จะรูดก็คือตัวนี้เนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง 4 แนวทางเนาะ หรือจะจับไปหมุนเอา 3 ตัวเด้อ หรือจะซื้อ 5 1 1 5 1 4 4 1 8 1 1 8 จับหันเอาเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ให้กับช่องวุ้นเส้นพารวยด้วยนะ โชคดีทุกแนวทางค่ะ ขอบคุณทุกคนที่กดให้เนาะ คนไหนที่กดวันนี้ขอให้ได้ 3 ตัวตรงๆเด้อ ทุกแนวทางเลย คนไหนไม่กดก็เอาไปแค่ 2 ตัวบนล่างนะ โชคดีทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ